เสม็ดนางชีบูทีคนะคะ จองมาไว้2ห้องนะคะ ก็จะเป็นห้อง deluxe เนาะแล้วก็วิวแบบสวยงามมากเลยค่ะทุกคนอยากให้เห็นอ่ะแพนก็ไปดูหน่อยค่ะ
สำหรับทริปนี้เราเริ่มต้นเดินทางด้วยเครื่องบินจากกรุงเทพไปยังสนามบินภูเก็ต หลังจากนั้นก็เช่ารถต่อเพื่อเดินทางไปยังท่าเรือคลองเคียน ไปล่องเรือเที่ยวอ่าวพังงา เราเที่ยวจนถึงประมาณ 3 โมง เราก็เดินทางจากท่าเรือมายังจุดจอดรถของเสม็ดนางชีบูทีคซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน ใช้เวลาเดินทางตรงนี้ประมาณ 15 นาที
น้ำ
ขออนุญาตเสิร์ฟ welcome drink นะคะ น้ำตะไคร้ค่ะ แล้วก็มีผ้าเย็นอัดเม็ดชงลงน้ำได้เลยนะคะ
อันนี้เป็น welcome drink น้ำตะไคร้นะคะ เป็นน้ำสมุนไพรไทย ลองชิมดูหน่อยแล้วก็มีผ้าเย็นนะคะออยชิม
อ๋อผ้าเย็นแบบเม็ด
แบบนี้ค่ะ
อ๋อใส่ลงไปแล้วมันก็จะพองนะฮะ แล้วก็กิน อ๋อไม่ใช่ อืม
ลองชิมน้ำ
โอไหม
สดชื่นมาก
สดชื่น โอเค
บัตรประชาชนทุกคนนะคะ ตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ
รอรถ
รอรถ
เดี๋ยวรถจะพาเราขึ้นไปที่โรงแรมนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถขึ้นไปที่โรงแรมนะฮะ อืม เป็นรถของโรงแรม
ค่ะจากนี้ขึ้นไปด้านบนก็ประมาณ2-3 นาทีไม่ไกลค่ะ
ครับ
ทางก็จะชันนิดนึงนะคะ
ก็จับเกาะกันหน่อย
เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ
ครับ ปึ๊บ
ถึงแล้วค่ะนี่หยิบนะ
ไม่ใช่อะไรนะแค่อยากลอง
เราก็ใช้บริการลิฟต์นะคะ <laughs> เพราะวันนี้เราเดินเยอะแล้ว ก็เลยอยากขอใช้บริการลิฟต์ขึ้นข้างบนหน่อย
อืม อืม อืม
ลิฟต์ธรรมชาติ
จริงๆเขาจะมีเป็นบันไดนะทุกคน
อืม
ลิฟต์ธรรมชาตินะไม่เคยขึ้นอย่างนี้
แต่มันขึ้นช้าดีจังเลยนะ เอาไว้เพื่อสูงอายุโดยเฉพาะ
เพื่อความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
จะเลิกขึ้นลงเร็วไม่ได้นะผู้สูงอายุ
กลัวตกใจ
เมื่อกี้ที่เราผ่านมาปะคะ
อ่าใช่มันอยู่ข้างกัน
จะเป็นอีกจุดชมวิวหนึ่งค่ะ
อันนี้เขาปิดกี่ทุ่มคะ
น่าจะ6 โมงเย็นค่ะ
อ๋อ
อ๋อ อ่ะไป สวัสดีครับอ้าวกระเป๋ามาถึงแล้วทำไมเร็วจัง <laughs>
ใช้จ่ายนะคะ
อืม
ของในตู้เย็นทานได้หมดเลยค่ะ ส่วนสเปรย์กันยุงไดร์เป่าผมจะอยู่ในลิ้นชักหน้าตู้ใบเปิดเหมือนกันค่ะ
อืม ครับ
ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็โทรเบอร์0ได้เลยนะคะ
อ่า
ตอนเย็นถ้าลงไปดินเนอร์จะมีแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดให้ ถ้าไม่ต้องการนะคะ ให้นำป้ายห้ามรบกวนแขวนไว้ที่หน้าห้องนะคะ
อืมครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูห้องพักที่เราจองไว้เมื่อ10 เดือนที่แล้วนะคะทุกคนก็คือเสม็ดนางชีบูทีคนะคะ จองมาไว้2ห้องนะคะ ก็จะเป็นห้อง deluxe เนาะแล้วก็วิวแบบสวยงามมากเลยค่ะทุกคนอยากให้เห็นเอาแพนกล้องไปดูหน่อยค่ะ
ว้าว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าในห้องเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม
โอเค เขาก็เปิดแอร์รอเราเรียบร้อยเลยนะคะ พนักงานที่นี่บริการดีมากๆเลยค่ะ
อืม
สุภาพมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีพวงมาลัย
อืม
welcome ให้เราด้วยนะคะ
อืม
ประทับใจมากๆเลยค่ะ เข้ามานะคะ ก็จะมีผลไม้เนาะผลไม้วางไว้ให้เลยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อาหารในตู้เย็นนะคะ ทานได้หมดเลยฟรีด้วย
น้ำ อ๋อมีมะพร้าว
อุ้ยมีน้ำมะพร้าวด้วย
มีมะพร้าวเป็นลูกเลยนะครับ
ค่ะ
น้ำสเปรสนะครับน้ำเปล่าคิทแคท
โอเค ค่ะ
อืม
ทานได้หมดทุกอย่างเลยนะคะทุกคน
นะครับ อืม
ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะ ตรงนี้นะคะ
อืม
ในส่วนตรงนี้เขาก็จะมีแผนที่ให้นะคะว่า
อืม
ตรงไหนไปไหนคีย์การ์ด
อืม อืม
1ชุดนะคะ โอเค
แผนที่นะครับ
ค่ะ
อ่า
เตียงนอนนะคะสำหรับ2ที่นะคะ เราจองไว้2ห้องเนาะเดี๋ยวอีกห้องหนึ่งเราก็จะไปดูกันเหมือนกันนะคะ
อ่า ครับ
ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นมุมแต่งตัวนะคะผ้าขนหนูค่ะ
อืม อืม
2ชุดนะคะ
ฝั่งนี้เป็นกระจกนะครับ
เป็นกระจกค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกนะคะ แล้วก็มีชุดให้เปลี่ยนรองเท้าอีก2ชุดนะคะ
อืม อ๋ออย่างนี้เราไม่น่าซื้อรองเท้ามาเลย <laughs>
โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ
อ่าไป
เปิดดูห้องน้ำก่อนนะคะ
ฟรึบ
ว้าว ห้องน้ำก็กว้างมากเลยค่ะทุกคน
อืม
สะอาดเรียบร้อยนะคะ
อืม เป็นสัดเป็นส่วน
เป็นสัดเป็นส่วนดีมากๆเลยค่ะชอบมากๆเลย ปรบมือ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนั้นจะเป็นห้อง
นี่นอนดูก็เห็นเลยนะครับวิวเสม็ดนางชี
กำลังจะเอามา โอเคป่ะ
ดึง
เปิดมานะคะอีกห้องหนึ่งจองห้องติดกันเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเพราะว่ามีอยู่แค่2ห้องนะคะโซนนี้โอเคนี่ค่ะเหมือนกันเลยนะคะ
อืม ก็เหมือนกัน ครับ
มีผลไม้
ครับ
ตอนเย็นนะคะเราก็จองโต๊ะดินเนอร์ไว้แล้วสำหรับครอบครัวเรานะคะเป็นมุมริมระเบียง
อืม
เดี๋ยวเรากำลังจะไปทานมื้อเย็นกันนะคะก็จองที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน บรรยากาศดีมากๆเลย <laughs> ตอนนี้อิ่มมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ร้องไห้อยู่นะคะเมื่อกี้น้ำพริกกุ้งสด อร่อยมากๆเลยค่ะรสชาติแบบ ของคนใต้แท้ๆเลยอะรสชาติใต้แท้ๆเลยค่ะ ทุกคนไม่ได้กินรสชาตินี้มานานแล้วนะคะ แต่ก็แอบเผ็ดนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่ชินกับอาหารใต้เนาะ พอเราทานข้าวเสร็จแล้วเนาะ ก็มีอาหารผลไม้มาเสิร์ฟอีกด้วยแต่ไม่ทันแล้วนะกินหมดแล้วเหลือเสาวรส
อา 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 อา
อืม ก็
แล้วก็
มีผ้ามาให้นะคะผ้าเย็นทำความสะอาดเช็ดมือ
อา
นะคะ บริการทุกระดับประทับใจจริงๆที่นี่ โอ๊ย ขอตัว กินเสาวรสก่อนนะคะเผ็ดมาก
ทานอะไรกันครับมื้อเช้านี้
สลัดค่ะ
สลัด
สลัดผัก
กินอะไรจ้ะ ชาเขียว
ต้นด้วยไฟเบอร์ก่อน
สั่งอาหารไปแล้วนะครับ ตามเมนู นี่นะครับเมนูของเขา เป็นแบบ à la carte นะฮะ สั่งกินไปจนกว่าจะอิ่มนะฮะ มีทั้งอาหารอเมริแบบยุโรปอเมริกันแล้วก็มีอาหารไทย แล้วก็จะมี นี่ครับ น้ำส้มสดนะฮะน้ำแตงโมปั่นสด แล้วก็น้ำน่าจะเป็นน้ำสับปะรดนะฮะ ก็ อันนี้ ผลไม้ตามฤดูกาล นี่ เลือกเอาเลย อยากจะกินอะไร ขนมปังปิ้งก็มีนะ นม สลัด อะไร
ผัดหมี่ค่ะ
ผัดหมี่
เยื่อ
อ๋อ ผัดหมี่ ผัดหมี่ ข้าวต้มปลา มาเข้ามาแล้ว จะได้กิน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูร้านคาเฟ่ข้างบนนะคะทุกคน ที่นี่เขาจะมีคาเฟ่แล้วก็เป็นจุดชมวิวเขาบอกว่าสวยมากๆเลยพนักงานแนะนำให้ขึ้นไปค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยนะคะ
อ่า
ตอนนี้รถมารับแล้วทุกคน
เรียกรถมาแล้วรถมาแล้ว
ไป แล้วก็จะนั่งรถอันนี้ขึ้นไปนะคะ โอเคค่ะ จับแน่นๆด้วยนะคะเขาบอก Goodbye Drink นะคะ เป็นน้ำอะไรเอ่ย วันนี้สีชมพูน่าทานมาก
อัญชันหรือเปล่า
อัญชันมะนาวค่ะ แล้วก็ไปซี
อ๋อ
ให้ทุกคนเลย
โอ้ยนี่พี่ว่าไม่พี่ไม่ต้องอ่านหรอกมั้งพี่ว่าติ๊กมากที่สุดไปให้หมดดีกว่า
ค่ะ วันนี้เราก็มาเช็คเอาท์นะคะ ออกจากโรงแรมกันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน แต่ละคนมาพักที่นี่แล้วเป็นไงประทับใจตรงไหนบ้างคะแม่
บริการดีค่ะพนักงาน สุภาพ พูดจาดีค่ะ บอกก็ดีมากสวยมาก
วิวหลักล้าน
วิวหลักล้าน
อืม ครับ
บริการดีทุกอย่าง
วิวสวยมากครับสวยจริงๆนะครับพนักงานก็สุดยอดนะครับบริการดีทุกคนนะครับตั้งแต่พนักงานต้อนรับยันทุกตำแหน่งเลยนะครับเจอเรานี่
ค่ะ ค่ะ ประทับใจค่ะประทับใจที่นี่โฟกัสนะคะ
ประทับใจมากนะครับ วิวก็สวยสวย
วิวสวยแล้วก็อาหารอร่อยมาก
โฟกัส อาหารอร่อย
อืม
เมื่อเช้านี้นะทุกคนประทับใจมากๆเลยมาทานอาหารเช้านะคะ เขาก็พนักงานเนี่ยแนะนำดีมากเลยเมนูนั้นเมนูนี้ซึ่งปกติเนี่ยอาหารเช้าเราไม่ค่อยทานนะคะ <laughs> แต่กินกันจนแบบว่าอิ่ม
อิ่มท้องพุงกลาง
พุงจะแตก
นะครับ
ค่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ
ครับผมนะครับจบการรีวิว
ค่ะ
เสม็ดนางชีบูติกนะครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ค่ะ
KohAonDiary ครับ
บ๊ายบายค่ะ